คำว่าบัณฑิตอาสาคือคนที่จบปริญญาตรีคนที่มีความรู้พัฒนามาตุภูมิมาตุภูมิในที่นี้ก็คือพื้นที่ชุมชนเรารู้สึกดีใจ ที่เราได้ทำงานในพื้นที่บ้านเกิดบ้านเรายิ่งช่วย ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้อันนี้หลักคิดของผมว่าไม่มีวันสิ้นสุดเราทำงานสิบสองปียังอยู่ได้เพราะว่าใจเราเราชอบชอบในสิ่งที่เราทำและก็ความสุขเขาจะตามมา ผมชื่อนายอับดุลเราะห์มานสุกูมุงเป็นบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิประจำหมู่บ้านบ้านแยะหมู่ที่สามตำบลจอเบาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสคำว่าบัณฑิตอาสาคือคนที่จบปริญญาตรีคนที่มีความรู้และก็มีความพยายามที่จะพัฒนาพื้นที่พัฒนามาตุภูมิมาตุภูมิในที่นี้ก็คือพื้นที่ชุมชนข้อมูลในพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะพัฒนาชุมชนเราต้องรู้บริบทแต่ดีที่สุดก็คือเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเรียนรู้แล้วก็อยู่ที่ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเราเกิดในพื้นที่เราทำงานในพื้นที่แล้วก็เราจะ หาช่องทางยังไงที่จะช่วยเหลือสนับสนุนชาวบ้านหรือว่าผู้ที่เดือดร้อนในพื้นที่ เรารู้สึกดีใจ ที่เราได้ทำงานในพื้นที่บ้านเกิดบ้านเรา ถึงแม้เงินเดือนน้อยแต่ เราสามารถช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนเราในพื้นที่หมู่บ้านเราเพราะว่าบัณฑิตอาสามีทุกหมู่บ้านฐานะเราเป็นสื่อกลางเป็นสื่อกลางระหว่างหมู่บ้านกับหน่วยงานภาครัฐเราเป็นกระบอกเสียงเราสามารถประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้และก็เราชาวบ้านต้องการอะไรเราก็สามารถที่จะของงบมาจากหน่วยงานอื่นมาสนับสนุนกลุ่มที่ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพและก็ที่สำคัญเราช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และก็เด็กเยาวชนที่ว่างงานไปพัฒนาอาชีพให้เขาเพราะว่าการพัฒนาอาชีพเป็นสิ่งที่สำคัญและก็ที่สำคัญก็คือเราจัดทำโครงการแล้วเวลาโครงการลงพื้นที่ต้องจะมีการติดตามเป็นระยะระยะศอ บตไม่สามารถมาได้แต่เราสามารถอยู่ในพื้นที่เยี่ยมไปตลอดเราเหมือนกับครอบครัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเป็นทีมตำบลทีมหมู่บ้าน ถ้าถามว่าในหนึ่งวันเราทำงาน เกือบทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าได้เพราะว่าบางทีเวลามีงานนโยบายงานเร่งด่วนอะไรแบบเนี้ยชาวบ้านมามาหาบัณฑิตอาสาทันทีถ้าถ้าไปลงทะเบียนที่หน่วยงานภาครัฐก็คือเวลามันจำกัดแปดโมงเช้าถึงสี่โมงก็เกิดเลิกแต่บัณฑิตอาสาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วชาวบ้านมาหาบัณฑิตอาสาเราสามารถช่วยเหลือกันอันนี้แหละเป็นข้อดีของบัณฑิตอาสาเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ไม่ได้จำกัดเวลาแต่เราทำงานเน้นหมู่บ้านเป็นหลักบัณฑิตอาสาก็เป็นเป็นหัวใจหลักของร่างกาย ถ้าไม่มีบัณฑิตอาสาในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยจะทำงานลำบากเพราะว่าบัณฑิตอาสาเขาจบมาไม่ได้เฉพาะด้านหลายๆด้านครูก็มีพัฒนาชุมชนก็มีรัฐศาสตร์ก็มีแต่สามารถที่จะพัฒนาในพื้นที่หลายๆส่วน จะทำอย่างไรที่ให้หมู่บ้าน รู้สึกเข้มแข็งต้องมีใจถ้าใจไม่ชอบเราอยู่ทำงานไม่ได้เราทำงานสิบสองปียังอยู่ได้เพราะว่าใจเราเราชอบเมื่อกับเราอยู่เป็นมือบนมากกว่ามือล่างเราเป็นผู้ให้ไม่ว่าไปเป็น ให้ความรู้ ให้การประชาสัมพันธ์ให้เขาแล้วก็ให้ ให้การพัฒนาหลายๆอย่างยิ่งช่วย ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้แล้วก็ความสุขเขาจะตามมา